จะไปสิงวิ่งไปสู่อยู่รูไหนก็จงรีบรีบไปตายดับขันอย่ามาอยู่ให้เปลืองข้าวเช้ากลางวันกลับถิ่นฐานบ้านเก่าของเจ้าไป ทำหน้าที่อะไรตามใจเถอะอย่าสะเอะเฟอะฟะจิตติดนิสัยทำเหิมเกริมเริ่มอาการสันดานใจ หลงว่าตนนั้นยิ่งใหญ่คนใจทรามถ้าแน่จริงไปสิงสู่อยู่ที่อื่นอย่ามาฝืนกลืนกินข้าวชาวสยามเมื่อไม่มีจิตใจใฝ่งดงามก็อย่ามาเหยียดหยามน้ำใจไทยหยุดดูถูกปลูกนิสัยอันไร้ค่าพวกหัวใจ ไร้ราคาหน้าเสือกใส ออกไปจากพื้นถิ่นแผ่นดินไทยลากสังขารนั้นออกไป ให้ไกลตา อย่ามาทำเหยียดหยามหมิ่นสิ้นศักดิ์ศรีคนดีๆเขาไม่ทำกันดอกนาอยู่ร่วมกันมันทำดีมีเมตตาอย่าทิ้งร้าง ห่างกริยาทำหน้าอาย มาทางไหนก็กลับไปในทางนั้นอย่าดื้อด้านประจานตัวชั่วเหลือหลายทำอวดเบ่งทำเก่งกลางเร่งวางวายทำยิ่งใหญ่ไปขับฟ้าสารพันมาอาศัยแผ่นดินเขาเอาทำกินกลับสูญสิ้นสำนึกจิตคิดเหยียดหยันเนรคุณแผ่นดินสิ้นสำคัญในสันดานนั้นโดดเดี่ยวเกินเยียวยามาต่างบ้านต่างเมืองอย่าเคืองขุ่นความเจือจุนหนุนนำให้ไร้ปัญหากลับสร้างเรื่องเนืองเนืองนิดเป็นกิจจา อนาถาค่าน้ำจิต ติดน้ำใจ ใหญ่มาจากแห่งใดที่ไหนนั่น อย่าดื้อด้านสำคัญผิด คิดเสือกใส หลงตัวเองว่าเก่งกล้าทำท้าทาย รู้ละอายใจกันบ้าง อย่ากร่างโชว์ คนต่างบ้านนั้นหอบผ้ามาอาศัยแผ่นดินไทยให้ต้อนรับนับอักโข ได้อยู่เย็นเป็นสุขใจ ใช่คุยโว ถักทอโซ่สีทองมาคล้องใจ หัวใจของผองเผ่าไทยยิ่งใหญ่นัก เมื่อเจ้ามาพาพำนักพักอาศัยได้อิ่มหนำได้สำราญเบิกบานใจ ควรสำนึกตรึกตรองไตรไว้ให้ดี ข้าวเพียงคำน้ำเพียงหยด ราดรดหัว ตราบจนชั่ว ชีววาย ตายเป็นผี พระคุณนั้น อันท่วมท้นล้นทวี อย่าย่ำยี แม้เพียงเศษเม็ดข้าวกิน กอบโกยทำแต่กรรมดีนี้ใส่ตัว อย่าทำชั่วยั่วส้นใครใฝ่ทวิน อาจพลั้งเผลอเจอส้มหล่นถั่วส้นตรีน เดี๋ยวจะวีนไม่ออก ช้ำชอกกาย อยู่ดีๆไม่ว่าดี อยากตีต่อย เดี๋ยวส้นลอยมาใส่หน้า อย่าสงสัย นั่นแหละคือผลแห่งกรรม ที่ทำไป ยิ่งใหญ่มาจากไหน ก็ตายเป็น สงครามเกิดขึ้นยามไหน คนล้มตายมากมายทวี น้ำตาท่วมธรณี ทุกทีกลายเเป็นสุสาน แผ่นดินกว้างใหญ่ พังทลายจากภัยรุกราน เหลือเพียงโสพันธนาการล่ามวิญญาณชั่วการฟ้าดิน ครอบครัวพลัดพรากจากกัน จนนิรันดร์สิ้นฝันทวิน ผู้คนไม่มีจะกินทั่วธรณิน ชอกช้ำ น้ำใจยามยากจากหัวใจสู่ภัยสงคราม ยอดนักรบ นิรันดร์นามแห่งสยามยามเฝ้าแผ่นดิน ร่างไร้วิญญาณเป็นอาหารแรงกากิน ศพล้นแผ่นดิน กลิ่นโชยมานาถาสิ้นดี ครอบครัวนั้นรอคอยเธอ ทุก วินาทีเป็นตายร้ายดีคำตอบไม่มีจากผู้นำมัน น้ำตากี่หยดรดรินเลือดนองทานินดินแดงชาน กี่ศพจบสิ้นวิญญาณจะรุกรานกันถึงไหน ลูกเด็กเล็กแดงไม่มีแม่แรงจะร้องไห้ กินน้ำตาต่างนมได้ไหมเมื่อลมหายใจของแม่ไม่มี ร่างไร้ วิญญาณเป็นอาหารแรงกากิน ศพล้นแผ่นดิน กลิ่นโชยมาอนาถาสิ้นดี ครอบครัวนั้นรอคอยเธอทุก วินาท เป็นตายร้ายดีคำตอบไม่มีจากผู้นำมัน น้ำตากี่หยดรดรินเลือดน้องทานิน ดินแดงชา กี่ศพจบสิ้นวิญญาณจะรุรานกัน ถึงไหน ลูกเด็กเล็กแดงไม่มีแม่แรงจะร้องไห้ กินน้ำตาต่างนมได้ไหมเมื่อลมหายใจของแม่ ไม่ มี